รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับภาคการเกษตร โดยเฉพาะชาวไร่อ้อย โดยส่งเสริมให้ก้าวสู่การเป็น smart farmer ด้วยโครงการชดเชยดอกเบี้ยแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2559 พบว่าสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานตัดอ้อยได้ โดยเกษตรกรได้นำเงินที่กู้จากโครงการดังกล่าว ไปซื้อรถตัดอ้อย หรือเครื่องจักรตัดอ้อย และยังช่วยลดปัญหาการเผา ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือ PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อม นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการชดเชยดอกเบี้ยแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยระยะที่ 3 ในระหว่าง 2565 ถึง 2567 วงเงิน 789 ล้านบาท เพื่อใช้ในการบริหารจัดการแหล่งน้ำและซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อย และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.จะสนับสนุนสินเชื่อแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย ปีละ 2,000 ล้านบาท และรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้แก่เกษตรกรร้อยละ 2-3 เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนกู้ดอกเบี้ยต่ำ นำไปบริหารจัดการแหล่งน้ำ ปรับพื้นที่ปลูกอ้อยให้เป็นแปลงใหญ่ และจัดซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร อาทิรถตัดอ้อย รถคีบอ้อย และรถแทรกเตอร์ คาดว่าโครงการนี้จะมีพื้นที่ปลูกอ้อยได้รับประโยชน์ประมาณกว่า 1,500,000 ไร่
เป้าหมายของโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ก็คือเพื่อให้เกษตรกรนั้นไปพัฒนาแหล่งน้ำและยกระดับการบริหารจัดการน้ำในไร่อ้อยนะคะ โดยจะปล่อยสินเชื่อให้รายละไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ เช่นนำไปขุดบ่อสระเก็บกักน้ำหรือว่าเจาะบ่อบาดาล หรือว่าจะกู้เพื่อไปปรับพื้นที่ปลูกอ้อยก็ได้จะให้กู้รายละไม่เกิน 500,000 บาท ถ้าจะกู้ไปเพื่อซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร เช่นรถตัดอ้อยก็จะปล่อยกู้ให้รายละไม่เกิน 15 ล้านบาท
ขณะที่นายพงษ์พันธ์จงรัก ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกล่าวว่า โครงการดังกล่าวได้รับความร่วมมือกับกระทรวงอุตสาหกรรม มีเครือข่ายของโรงงานน้ำตาล สมาคมชาวไร่อ้อย และสถาบันชาวไร่อ้อย เข้าร่วมโครงการ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมา เกษตรกรได้รับประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ที่เห็นได้ชัด คือเกษตรกรไม่จำเป็นต้องเผาไร่อ้อย ช่วยลดต้นทุน และมีรายได้เพิ่มขึ้นขณะที่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่มีภาระหนักในช่วงแรกๆ สามารถที่จะมีแหล่งน้ำจะมีเครื่องมือในการเกษตร เครื่องมือในการปลูกอ้อย เก็บเกี่ยวอ้อยที่มีประสิทธิภาพ ก็จะทำให้เขามีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามลำดับก็สำคัญเนี่ยประเทศชาติของเราเนี่ยนะครับ น้ำตาลเนี่ยเราคิดว่าเป็นสินค้าที่มีความสำคัญ ถ้าเกษตรกรเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้น ปริมาณอ้อยก็จะเข้าโรงหนีบก็จะเข้าโรงงานน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสมในปริมาณที่เพียงพอที่โรงงานจะเดินการผลิตน้ำตาลได้ ก็สามารถที่จะส่งออกเป็นรายได้ของประเทศได้
ทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเร่งประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเข้าร่วมโครงการเพื่อลดภาระดอกเบี้ยในการซื้อเครื่องจักรแก้ไขปัญหาแรงงานและจัดทำระบบน้ำเพื่อเพิ่มผลผลิตอ้อยตามนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยต่อเนื่องตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำที่สำคัญหากเกษตรกรไม่เผาไร่อ้อยจะสามารถลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กได้อีกด้วยอุไรวรรณกลิ่นหอมรายงาน